สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Payday 2 นะครับวันนี้ผมก็จะมาโดดร่มกันแล้วก็เดี๋ยวไม่ spoil เยอะดีกว่าเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าเฮ้ย ตอนนี้ท่านผู้ชมมันผมอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งในเรือเฮ้ยหน้าอะไร
ในเครื่องบิน
เชน
ในเรือ
เฮ้ยอยู่ในเครื่องบินอยู่ในเครื่องบิน เปิด
ขึ้นไปแล้ววิ่งตะลุยเลยนะ
ใส่หน้ากาก
เออ
สวยเปิดเลย อีกเปิดสวย ลุย
The switch there will open the cargo doors.
ไปไหนต่อ
ต่อ
ไปไปไป
อุ้ยเฮ้ยลงเฮ้ย
เออ
ไม่ได้
ตก
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่มีร่มยังลงไม่ได้
ไปไปไปวิ่ง
ลุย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 
เฮ้ยกระโดดผิด กดปุ่มหน่อยใครก็ได้ไป
กดปุ่มแล้ว
The money is in the sky,
กดแล้วอุ้ยอุ้ยเงิ
drifting down exactly where I want it to.
นล่วง เพียบ
Like a million
เปิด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 
นี่ลงมา กดเลยเก็บนี่เก็บพาราชุด
เฮ้ยเกือบโดนแล้ว
โด ด
โดดโอ้ my god ท่านผู้ชม
ไปเล ย
ผมโดนล่มแล้ว โอ้โห ตกมาที่ไหนเนี่ย
โอ้ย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 
โอ้ยถือปืนเฉย
โอ้
เอ้ยเจอเงินแล้วเราโดดไปที่มีเงินนะ
ตรงไหน
ตรงไหนมีเงินอะ
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยจะดาวจะดาวจะดาวหาที่
ที่ไหนที่ไหน
ไป
กำบัง
เฮ้ยคนหนี หนีไปด้วย
ถอย
ขึ้นขึ้นขึ้น
หาตัวประกันเยอะๆ
โอ้ยโอ้ยปืนเข้ามา
ระวังระวังระวัง
บูลโดเซอร์หนาบูลโดเซอร์หนาบูลโดเซอร์หนา
โอ้ยจะตายเฮล เอล
บูลโดเซอร์ตายแล้วบูลโดเซอร์ตาย
นี่ยิงมันตาย
สวยพอมาแล้วพอมาแล้วพอมาแล้ว
ฮอ ฮอมาแล้วฮอมาแล้วสวยลงมา
มันมีเก็บมันมีคนละด้านเดี๋ยวกูด้านนี้
มัดมีมัดมี
มันมีมันมี
มัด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 
มัดมีเลยมัดมีคืออะไร
มันมีมันมีมันมี
นี่มัด
มัดเฮ้ยเทเซอร์ มัดเลยไผ่อันสุดท้าย
สวยงามขึ้นไม่ได้ขึ้นเลยด้วย
ไปเลย
เอา
ไม่ได้อะ
ไปหาต่อหาต่อ
หาที่สอง
ไปไป สวยไป
นี่คีย์การ์ดโอเคโอเคสวย
นี่ไงทางขึ้น
โยนพลายูทิ้งก่อนนะใครยังไม่ได้โยน
โยนไปแล้ว
โยนไปแล้ว
นี่เรียกเลย
โยนหมดแล้ว
อยู่ไหนอะอยู่ด้านล่างนั่นไงเงิน
ไหนอ่ะ อ๋อ ใจเย็นไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนช็อตโดนช็อตใครมันช็อต
มันมีมันมีมันมี
มัดมีมัดมีมัดมี
มันมี
มันมีอะไรมันนี่มันนี่
มันมี มัดมีมันมีเออ หมัดมวยหมัดมวย
นี่
ชกชกหมัดมวย
สวย
อันหาที่สามเก็บถุงเงินมาด้วย
เฮ้ยเจอเงิน
โอเค เดี๋ยวเก็บเงินแล้วเดี๋ยวโยนเข้าข้างบน
สวย โอ๊ยตก เงินมันหนัก
พอดีพี่มีเงินเยอะเกินไป
ตกเลย นี่ เฮ้ยแพ็กเกจเก็บแพ็กเกจมาก่อนแพ็กเกจ
We have it secure.
ไหนเงินเงินเงินอยู่ไหนอีก
เฮ้ยเงินอยู่ตรงนั้น
ส่งมา โอ้เจ็บ
โอเคตรงนี้เก็บไปแล้ว
โอ้เจ็บ โอ้เจ็บ
น่าจะหมดแล้วมั้ง
เหลือตรงไหน
ล้มล้มไอ้สไนบ้า นี่ยิงไปเลย
โอ้ยภัย เออเตะกับบูลโดเซอร์
เบอร์เดี๋ยวนั้นนั่นโปรดิวเซอร์ไม่ใช่เหรอ
ก็เตะกับบูลโดเซอร์
โอเค
เฮ้ยสังหรณ์ใจไม่ดี
นี่ทำอะไร
สังหรณ์
ชกซ้ำ
สังหรณ์ใจไม่ดีเลยบูลโดเซอร์ขึ้นมาบูลโดเซอร์ขึ้นมาบูลโดเซอร์ขึ้นมาบูลโดเซอร์โอเคตาย
แตก
ถังหาถุงเงินต่อไม่เจออ่ะช่วยกันหาหน่อยดิ
เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว
Here's one!
เก็บเลยเอ้ยอีกอันหนึ่งเจอแล้ว
ไว้ขึ้นเลย
เขาเจอแล้วนี่เอานี่ไม่ใช่บันได เฮ้ยบันไดอยู่ไหน ยิงอะไร เก็บกระสุนหน่อย
มานี่มานี่มานี่
ยิงอะไรช็อตเหรอ
The taser is dead.
ไปมัน
เฮ้ย
เออ
หนีมันหนี
มัดหมี่มัดหมี่
มันหนีมันหนีมันหนี
มัดหมี่มัดหมี่มัดหมี่
มันนี่ไม่ใช่มัดหมี่
เรียกมัดหมี่มันมัดถุงเงินก็เรียกมัดหมี่ไง
ยาอ่อน
เอา
สวยทำ เออ ขึ้นแล้ว
ไป let's go let's go
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้เลยมาได้เลย
นี่ลงท่อท่านผู้ชม
โอ้โหโอ้โหเยอะมากโอ้โหโอ้โหชุบดีชุบดีชุบดี3 2 1
เฮ้ยเก็บของมาสวย
โอ้ยอะไรวะเนี่ยดงหมา
ให้กูมีปืนระเบิด
โอ้ย
เอาเคลียร์หน่อยเด้
วิ่งมาบายไปละบาย วิ่งไปละบายไปละบายโหเยอะมาก โอ้ยทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้โอ้โหกระสุนหมดโอ้ยโอ้ยเฮล
โอ้ ย อยากนั่งเรือ
เฮ ล
อยากนั่งเรือ
เฮ ลนี่ตายไปเอาดูเตอร์โอ้ย
อยากนั่งเรือ
ล้มบายบายไปแล้วบายเออยิง
ใครก็ได้ไปหาตัวประกันหาตัวประกันสักตัวนึงให้หน่อย
อย่างไรก็ไม่ตาย มิวมิวมิวเอานี่ไปมิวนี่ไป
โอเค ไปวิ่งเลย
หาตัวประกันสักตัวให้หน่อย
ยิง
Nope.
ไม่ยั้งเลย
โอ้ยนี่
โอ้ ยโดนย้อน
ช็อตเหรอช็อตมาก
หาตัวประกันสักตัวให้หน่อย
ลงมาทำไม สวยมิว
หาตัวประกันสักตัวให้หน่อย
ยิงมันเลย ได้
หาตัวประกันสักตัวให้หน่อย
เป็นตัวประกันหยุด มิวอย่ายิงมิวอย่าเพิ่งยิง
อยู่ใน smoke อยู่ใน smoke
สวย
กู
เรือ
ไปเลย
ตายหมด
เรือเรือไป
ไปเลย
เลยโอ้
ขับเรือ
อดนั่งเรือโอ้อะไรวะ
ขับไปเลยขับไปเลย
นี่ขับเรือท่านผู้ชม
โอ้ ยยังหาว่า
ขับเรือ โอ้ my god ท่านผู้ชม
โอ
นี่ขับเรือสนุกมากผมชอบตอนนี้สุดแล้ว
้
นี่ครับท่านผู้ชมขับเรือด้วย นี
สบายสบาย่
เรือซ้ายและขวาได้ผมชอบเลยผมขับเรืออยู่แน่ตอนนี้ นี่
อยากนั่งมั่งเลย
อีกโดนจับแล้วเฮ้ยเดี๋ยวบอทก็โดนจับแล้วเหมือนกัน
เออ
บอทดังแตกไอ้มิวยิงมิวยิง
มันหันไปไม่ได้อ่ะ
ยิงยิงยิง โอ้ย ไปไป เฮ้ยมิวจะล้ม
จะล้มแล้ว
ด้านหลังกลางคันด้านหลังกลางคัน
มิวลุกลุก นี่ขอขับเรืออีกสักหน่อยขับเรือสนุกมากไป ถึงแล้วท่านผู้ชม
กูอยากกลับเรือ
ในสโมก นี่ครับท่านผู้ชม เฮ้ยถึงแล้วให้เราก็ ก็สำหรับ การขับเรือในคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะก็วันนี้ก็อย่าลืมกด Like Shere Subscribe นะครับ เป็นอะไรที่สนุกดีนะได้ลงพาราชูทด้วยโดดร่มมาแล้วก็ขับเรืออีกว่าวันนี้ผมชอบมากนะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วเจอกัน วางปืนใหญ่ซะเยอะเลย
ถ้ามันเข้าแล้วมันจะขึ้นว่ามันจะได้ยินเสียงโก
ใช่
ใช่แล้วแล้วต่อไปก็คือแก จริงเหรอ
ท่าเดินน่าเกลียดมากเลย ท่าเดินน่าเกลียด
จริงเหรอ
น่าเกลียด
ถ้าเดินถ้าเดินละเอียด
มีระเบิดมีระเบิด